เฮ้ย ชื่นใจ สดชื่นมาก อากาศดีมาก ๆ เลย เนี่ยค่ะ เราพักหลังนี้ เดี๋ยวข้างใน ถึงที่ แต่ทีวีไม่มีนะคะ เจอแจ็คพอตอีกแล้ว แอร์ไม่ส่าย เอ้ย แอร์ไม่สวิง <laughs> นี่คือห้องที่เราได้นะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ สระว่ายน้ำเขาอะ ดูสิ บรรยากาศดีมากทุกคน หายร้อนเลย ชื่นใจมาก ๆ เลย ปารีฮัทนะคะ เกาะสีชัง โอ้โห ดูดิ ดูดิ มีซุ้มนั่งกิน ดู บรรยากาศสวยมากเลย